สำหรับบูมที่บูมไม่ค่อยกินหอยนางรมอ่ะ
มากินง่ายขึ้น
มันกินง่ายขึ้น
อืม
อืม โอ้โห กลิ่นเนื้อหอมมาก
อืม
สวัสดีทุกคนมาพบกับกินข้าวกับบูมครับ
เย่
วันนี้เขาปิดร้านให้เราเลยพี่บอม แล้วเราก็มาให้เขาทำในรอบที่เขาต้องเบรกด้วย
มามามาช่วงที่เขาพักพอดี
<laughs> เออ บรรยากาศร้านก็คือตอนนี้มีแค่พวกเรา โอ้โห
ร้านที่เราอยู่ตอนนี้คือ
Hitori Sukiyaki ครับทุกคนหลายๆคนน่าจะเคยเห็นที่ผมมารีวิวฮิโตริชาบูไปแล้ว
อืม อืม
ที่เป็นชาบูหม้อกินคนเดียว เอาจริงแบรนด์นี้เขาก็ดังอยู่แล้วนะ เป็นของแก๊งมากุโร่เขา
ใช่
นะ วันนี้เขาแตกลายร้านขึ้นมาใหม่ เป็นสุกี้กินคนเดียวบ้าง
อืม
อ่า ปกติเป็นชาบูไง คือก็ตลกดี คือปกติฮิโตริชาบูอ่ะเขาก็ขายสุกี้อยู่แล้ว
ก็มีสุกี้อยู่แล้ว
แต่อันนี้เขาเป็น Hitori Sukiyaki กินคนเดียวแบบ chef's table ด้วย
อืม
อ่า
ก็คือมีเชฟมาทำให้กินแหละ
ใช่ แต่ว่าจริงๆมันก็ค่อนข้างพิเศษนะ เพราะปกตินี่ เวลาเรากินสุกี้เนี่ย มันมักจะไม่ค่อยมีแบบ chef's table ไง
โอ้ยหาหาในประเทศมีอยู่กี่ร้านเองมีอยู่ประมาณสองสามร้านไม่เกินเนี้ย
ใช่ไหม เนอะ
อืม
มันยากมากนะ เพราะปกติสุกี้มันก็คือเป็นแบบกินเป็นหม้อ
ใช่
กินรวมกันหลายๆคน
ไม่แล้วแล้วแบบความสุขของเนื้อที่เขาต้องการจะให้เป็น
อืม
หรือว่าลำดับการเสิร์ฟการการกินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีคนมาอธิบายให้เราฟัง
อืม พอเขาทำเป็นแบบเวอร์ชั่นหม้อกินคนเดียวแล้ว เขาคงอยากทำให้มันพรีเมียมกว่าเดิม
อืม
ก็เลยออกเป็นเวอร์ชั่น chef's table ขึ้นมามันก็เลยเป็นร้านนี้
อืม
Hitori Sukiyaki ตั้งอยู่เอกมัยซอย สิบสองนะครับเป็นร้าน
ใช่แล้ว
stand-alone เลย
มีที่จอดรถข้างหน้า
ใช่ มีที่จอดรถข้างหน้า แล้วก็ลักษณะของร้านคือเขาจะทำเป็นเคาน์เตอร์แบบนี้แหละ แล้วก็แต่ละคนก็นั่งหน้าเคาน์เตอร์แบบนี้ แล้วโดยโดยที่มีพี่เชฟเขาจะเป็นคนแบบว่ารังสรรค์เมนูต่างๆให้
ใช่
ตอน
ตอนนี้ร้านรับได้ประมาณสิบเจ็ดคน
อืม
อนาคตจะมีห้อง วี ไอ พี ด้วย
อ่า
อ่า
โอเค ซึ่งตอนนี้บรรยากาศร้านดูดีมากๆ เดี๋ยววันนี้เราพาไปกิน Sukiyaki กันแบบ chef's table พี่บอมอธิบายคอร์สให้คนดูฟังหน่อย
อ่าคือที่เนี่ยมันมีสองคอร์สตอนนี้มีสองคอร์สมีคอร์สหมู
อืม อืม อืม
เป็น Iberico pork
อืม
อ่าเก้าร้อยห้าสิบบาท
อืม ใช่ บวกบวกอืม
แล้วใช่แล้วก็มีคอร์สพรีเมียมวากิวที่เป็นเนื้อเนี่ยพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
ใช่ แล้วเขาก็
บวกบวก
mark ไว้เลยว่าจะใช้เนื้อ A5 เท่านั้น
ใช่แล้ว
นะ แต่ว่าเนื้อที่เขาใช้ก็จะมาจากจังหวัดไหนเนี่ย มันขึ้นอยู่กับ season
ก็คือขึ้นกับว่าซอสที่มันมามันได้อะไรมา
อืม
อืม
ช่วงนี้เขาให้กินจังหวัดนี้ ช่วงนี้ให้กินจังหวัดนั้น
เดี๋ยวช่วงไหนจะมีมัตสึสกะ
ใช่ เราก็คาดหวังแล้วจะวันนี้จะโกเบ <laughs> ฮิดะ อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เขาบอกว่าถ้าไม่อิ่มสั่งเป็น à la carte เพิ่มเติมได้ด้วย
อืม เพราะว่าเพราะว่าในที่หนึ่งอ่ะมันจะมีเนื้อประมาณสักร้อยห้าสิบกรัม
ก็เยอะแล้ว
ก็ก็เยอะแล้วนะเพราะว่ามันจะมีผักมีข้าวมีต่างๆนานาอีกใช่
เยอะแล้วเยอะแล้ว มีเครื่องเคียงอีก แล้วเขาก็บอกว่าในอนาคตอาจจะมีคอร์สที่เพิ่มเติมจากนี้ด้วยแต่ช่วงนี้เป็นช่วงเปิดร้านใหม่ก็จะยังมีแค่สองคอร์สอยู่
อืม
ณ วันที่เรากินอยู่นี้ เพิ่งเปิดมาสี่วัน สุดยอดไปเลย เนื้อที่เราจะได้กินวันนี้เป็นเนื้อ Omi นะฮะของแท้ของแท้ มีซาบูตงนะฮะแล้วก็มี
Chuck roll ครับ
ชักโล
มีชักโตร
แล้วก็ ribeye ครับ
แล้วก็ลิปอายฝั่งนี้เป็นผักนานาชนิดนะฮะซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมีผักนำเข้ารวมถึงให้ดูแม้แต่ไข่ไก่ของเขาก็เป็นไข่ไก่ที่นำเข้ามาเหมือนกันสีแดงสดมากน่ากินมากนะจุดนี้หลายๆคนเนี่ยเวลามากินร้านแบบนี้แล้วเขาจะยกวัตถุดิบมาให้ดู
อืม
มันมีเหตุผลอยู่นะคือเขาอยากจะโชว์ด้วยว่าไม่ใช่เนื้อ frozen
อืม
เป็นเนื้อแช่เย็นซึ่งมันไม่ใช่ทุกร้านที่จะใช้เนื้อแช่เย็นนะ
ใช่ใช่
ปกติมันต้อง frozen บินมาจากเมืองนอกใช่ไหมแต่พอเป็นเนื้อแช่เย็นมันจะเก็บยากกว่าราคาสูงกว่าแล้วก็ตั้งใจโชว์ให้ดูบางทีเขาจะมาคัดให้ดูเลยตัดให้ดูแล่ให้ดูเพื่อแบบว่าเอ้ยใช้ของดีเพราะถ้าเกิดของไม่ดีเขาจะไม่มาโชว์แบบนี้
อืม <laughs>
นะ เปิดต่อมรับรสมาอีกแล้ว สาหร่ายโมโซกุ
โบสกุ
นะกินคู่กับกุ้งหวานนี่มันท่ามาตรฐานจริง
ใช่
แต่เราก็พูดไปหลายทีแล้วนะทุกคนว่าสาหร่ายโมโซกุนี่มันเข้าใจง่ายนะรสชาติมันเปรี้ยวแล้วก็
เปรี้ยวนำไงพอมันเปรี้ยวนำแล้วมันมันดึง palate
บูมว่าคนไทยก็เริ่มคุ้นกับสิ่งนี้แล้วนะพอมีร้านโอมากาเสะมีร้านอะไรเหล่านี้เสิร์ฟเยอะขึ้นมันก็แบบลูกค้าก็คุ้นแล้วอืม
กินง่ายกินง่าย
อืม แล้วโดยส่วนมากนะฮะเขาก็จะมี วัตถุดิบอย่างหนึ่งที่เป็นตัวให้ความหวาน เช่นกุ้งเช่นอูนิเช่นหอยเชลล์
หรือแม้กระทั่งแบบ ไอ้จุนไซอ่ะจุนไซ
อ่าไอ
ไอ้
ตัวต้นอ่อนละต้นอ่อนบัว
ไอ้ต้นอ่อนบัวก็มีความหวานอ่อน
อืม นี่ appetizer ของเรามาเสิร์ฟแล้วครับเป็นหอยนางรมนะฮะเอ่อกากิเอาไปนึ่งมานะครับผมเสิร์ฟในซอสปอนสึแล้วก็คู่กันก็จะมีปลาหิมะด้วยเสิร์ฟคู่กับซอสบ๊วย โอ้มันร้อนมันร้อนมาพี่บอม ทานเลยนะ
ๆอืม
เขาใช้หอยตัวใหญ่มากเลย
อืม
ดูจากฝาเลยคือแบบอลังการมากอ่ะเฮ้ยดีเหมือนกันนะคือบูมก็ไม่ได้กินแบบว่า เราเราแทบไม่ได้กินเวอร์ชั่นอุ่นเลยนะปกติกินเย็นตลอด
กินเย็น
สำหรับบูมที่บูมไม่ค่อยกินหอยนางรมอ่ะ
มากินง่ายขึ้น
มันกินง่ายขึ้นกลิ่นหอยมันไม่ต้องแรงมาก
อืมเพราะไอ้ตัวไอ้ไอ้ครีมครีมมันสุกไง
อ่าใช่ตรงครีมครีมมันสุกนะแต่บางคนก็จะแบบว่าไม่ได้ชอบความที่มัน chewy อ่ะใช่ไหม
อืม ชอบความลื่นๆบางคนเนี่ยปึ๊บปึ๊บ
เออบางคนชอบความลื่นๆ
ใช่ใช่
เออไม่เคยกินแบบนี้เลยว่ะ ปลาหิมะซอสบ๊วยอ่ะ
กินง่ายอ่ะ
อืม
กินง่ายแต่รสชาติมันอ่อนนิดนึงพอมันอยู่หลังหอยนางรมแล้วมันจะรู้สึกเบาไปนิดนึง
อืมแต่ผมว่าอร่อยดี
หอมใหญ่ก็อร่อย
อืม
หวานเจี๊ยบเลย
นี่คือวิถีของสุกี้ยากี้ที่ถูกต้อง
อืม
กระทะแบน
ใช่
นะแล้วก็ก่อนเอาวาวาริชิตะลงอ่ะเขาต้องเอามันของเนื้อสัตว์อ่ะมาถูบนกระทะก่อนแล้วก็ต้องเอาหอมต้นหอมญี่ปุ่นมาย่างไปบนกระทะก่อนเพื่อให้เกิดกลิ่นหอมอันนี้เป็นสไตล์
อันนี้เป็นสไตล์คันไซ
คันไซเหรอ ก็คือฝั่งโอซาก้าฝั่งอะไรแบบนี้ใช่ป่ะ ซึ่งบูมชอบแบบนี้มากเลย มันจะมีกลิ่นแบบ smoke smoke นิดนึงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่มันมีกลิ่นย่างแล้วก็
เออ มันมีกลิ่นย่างกลิ่นยากิอ่ะ
มันมีความมันมีความคาราเมล
เออ
caramelize จากจาก
ใช่
ต่างๆที่ย่างลงไปอ่ะ
นี่แม้แต่ไข่เราก็ไม่ต้องตีเองนะครับเนี่ย เขาก็ตีให้นะครับเนี่ย
<laughs>
คนไทยหลายคนอ่ะ ก็จะไม่รู้ว่าวิธีทำมันต้องแบบเนี้ย
อืม
แล้วมาถึงก็จะเทน้ำลงไปใส่ผักใส่เครื่องทุกอย่างจนมันพูนชามพูนหม้อไปหมด
คือเราไม่รู้ไง
แล้วมันก็มันไม่ได้อย่างที่เขาต้องการไง
ไออาหารประเภท Sukiyaki อ่ะ
อืม
ในตำรับญี่ปุ่นแล้วอ่ะมันคือมันคือแบบไหนก็ได้
อ่า อ๋อ โอเค
อ่ามันคือมันคือด้วยการกินแบบสบายๆกินกันในครอบครัวอะไรอยู่ในตู้เย็นก็เอามาต้มกินอะไรประมาณเนี้ย
ไม่มีผิดถูก อ๋อ เออเออโอเคก็ก็ถูกก็ถูกก็ถูก
ใช่
ยุคใหม่เนี้ยมันมีความแบบว่าเป็นอาหาร celebration นิดนึง
อืม
เหมือนแบบต้องมีเหตุการณ์ดีๆ เกิดขึ้นในบ้านอ่ะ
อืม
คุณพ่อได้เลื่อนตำแหน่งวันนี้คุณพ่อจะทำสุกี้ยากี้ คุณลูกเข้าโรงเรียนวันแรก มันอะไรประมาณเนี้ยอะไรประมาณเนี้ย
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น
เฮ้ยดูดีมากเลยว่ะพี่บอม
ดีมากเลยอะแล้วกลิ่นมันดีมากเลยตอนเนี้ย
ใช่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 อันที่พี่กำลังใส่อยู่นี่คือ
แป้ง
อย่าบอกนะฮะว่าผงชูรสไม่ใช่ <laughs> ผมล้อเล่น
เอาน้ำตาล
น้ำตาลใช่ไหมฮะน่า
เราถึงบอกว่าเนี่ยคือคันไซ
นี่ไง สไตล์คันไซเขาต้องโรยน้ำตาลลงไปบนเนื้อ
ใช่ ใช่
แล้วก็ย่างกระทะด้านล่าง
แล้วตอนพลิกแล้วมันจะคาราเมล
เทซอสข้างบน
แล้ว Omi ด้วยไง
ใช่เนื้อ Omi ด้วยไง
เนื้อ Omi ต้อง expect อะไร
ต้อง expect ความข้าวใช่
อืม expect ความบาเล่อะไรเนี่ย
ไหม บาเล่ ให้ดูสำรับซะก่อนนะโอมิซาบุตงหนึ่งชิ้นนี่ห้าสิบกรัมนะฮะ เสิร์ฟคู่กับข้าวโคชิฮิคาริจากญี่ปุ่น วิธีกินแน่นอนว่าเอาเนื้อขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็จุ่มลงไปชึบอือหือนี่เนื้อจุ่มลงไปแบบนี้เลยนะฮะอืม ชิมชิมชิม อืมโอ้โห กลิ่นเนื้อหอมมาก
อืม
เนื้อ Omi นี่มัน clean นะมัน very clean เนื้อมันสะอาดมากเลยอะมันรู้สึกแบบ
อืม
ไม่มีกลิ่นที่ไม่ดี ไม่มีกลิ่นสาบ ไม่มีกลิ่นคาว
กลิ่นเหมือนออกแบบย่าๆเลยอะไรทรงนั้นน่ะเข้าใจปะ fresh เออ
grass fed อืม เขียวๆหน่อย
เขียวๆนิดนึง
เออ งงเหมือนกันนะ กินเนื้อแล้วได้กลิ่นเขียวๆเนี่ย แต่ว่า
เขียวๆแต่มันไม่ใช่เขียวแบบเหม็นเขียวอะ
เออไม่ให้เปรียบเอออืม
อืม โหแต่ไข่มันหอมมากเลยอะ
อืม ไข่ก็ขี้โกง แล้วเวลากินก็ต้องมีผัก ตัด
อืม อืม
ถูกต้อง
ดีมากเลย
มากๆ แต่เนี้ยมันคือวิธีกิน A5 ที่ถูกต้องนะ
อืม
หมายถึงว่าแบบมาแรกสุดเลย
มาเลย
เออ มาเลย ก่อนที่จะเลี่ยนไปอย่างอื่น แล้วก็จำนวนไม่ต้องเยอะ
อืมเพราะในคอร์สมันมีสามคำสามคำสาม part
อืม
part นุ่มสุดก่อนเลยต่อไปเป็นเนื้อเขียว chuck roll
อืม
สุดท้ายผสมผสานเป็น ribeye
อืม อืม สังเกตไปถึงด้านหลังเคาน์เตอร์เขาอะจะมีหม้อหุงข้าวแบบญี่ปุ่นเลย มันต้องนำเข้าจากญี่ปุ่นมาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อืม บูมกำลัง enjoy ข้าวมากๆ เพราะว่าบูมชอบกินเอง
ข้าวหอมได้เลย
อืม เดี๋ยวนี้นะ เป็นถึงขั้นว่า เวลาไปกินข้าวแกงกะหรี่อะ
อืม
บูมจะเพิ่มข้าว จะกินข้าวกับแกง คำหนึ่ง แล้วก็กินข้าวเปล่าๆคำหนึ่งเหมือนแบบเออเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้เลย
อย่างนั้นเลยเหรอ
แบบรู้สึกว่าเออแบบโฟกัสกับข้าวมากขึ้น เมื่อก่อนจะไม่เป็น เมื่อก่อนจะแบบ รู้สึกว่ากินให้มันผ่านๆไปอะ
อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
เหรอ
อืมไอ้ไอ้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเลย
กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบเขียวอะไอ้ผักดองเหรอ
ทุกอย่างเลย ไอ้ไอ้ม่วงม่วงนี่อร่อยไอ้มะเขือม่วง
เอ้ยแต่ถั่วหวานก็อร่อย
อร่อย
อืม
อร่อยทุกอย่างเลย
นี่ โอ้โห ความสวยงามของเห็ดนั้นดูดีมากๆ เห็ดผัดรวมมิตร Sukiyaki
อันนี้ต้องจิ้มไข่ไหมครับ
น่าจะต้องจิ้มจิ้มจิ้มได้พี่ปอมคนญี่ปุ่นมันจิ้มหมดเลยพี่ปอมอะไรก็ตามที่ออกมาจากหม้อ
จิ้มทุกอย่าง
<laughs> ที่มีน้ำดำๆอ่ะมันจุ่มมันจุ่มไข่หมดเลย
อืม
ก็ผัก อืม เห็ดเนี่ยพอมันถูกย่างในความสุกที่เหมาะสมนี่มันดี คือทำให้มันนุ่มเลยอ่ะมันง่าย มันก็จะเละอ่ะแล้วมันก็จะหดเหลือเล็กๆด้วย
อืมไอ้ไมตาเกะอะอีกอันหนึ่ง
อันเนี่ยแบนๆอ่ะ
มันมีกลิ่นเฉพาะตัวมากเลยแต่มันไม่ได้เหม็นดินดินนะ
พี่บอมเป็นคนชอบกลิ่นนี้อยู่แล้วด้วย
อืม
โดยพื้นฐานนะ ผมว่ามันก็จะมีคนไม่ชอบเหมือนกัน เหมือนที่แบบสมัยก่อนตอนเด็กๆอ่ะพี่บอมจำได้ปะที่พี่บอมจะกินเห็ดหอมแทนบูมตลอดเลยอ่ะ เมื่อก่อนบูมไม่กินเห็ดหอม
ไม่กินเห็ด
เออแต่บูมกินเห็ดฟางเมื่อก่อน
ใช่
อันนี้แปลกมากเลยอ่ะ มันคือยากิโทฟู เขาบอกว่ามันก็คือคล้ายๆแป้งเต้าหู้อ่ะ
อืม
ไม่ชอบ
เหมือนอยู่ฟองน้ำเลยอะ
มันอยู่ตรงกลางระหว่างฟองเต้าหู้กับเต้าหู้อ่ะ ไม่อินเนี่ย
อืมยากมากอันเนี้ย
แต่ผมว่า texture มันนุ่มๆดี อร่อย แต่ว่าบางคนที่ไม่ชอบ texture นี้ก็ไม่ได้
มันฟูอ่ะ
มันฟู มันฟู มันประณีตดีเนาะ
มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะ
อืมใช่
ไปเรื่อย
เดี๋ยวขอเติมข้าวด้วยครับ ขอบคุณครับ
ๆแต่มันดีตรงที่เราไม่ต้องนั่งทำไง
เออ เราคุยไปกับเออคุยกับเพื่อนไป
เราเออเราคุยไปเรื่อยๆแล้วก็กินไปเรื่อยๆ
อืมเพราะบางทีนะ
อ่ะ
เวลานัดเพื่อน กินชาบู
อืม
มัวแต่ทำ
ทำมืออ่ะ
นี่ใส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 ่ จบมื้อก็คือไม่ได้คุย แล้วก็ตอนนี้พี่เชฟกำลังทำชิ้นที่สองแล้ว นั่นก็คือชักโรล โอ้โห คำเดียวเลยเหรอ
อืม อืม คือรสชาติเนื้อมันเหมือนกันแหละเหมือนกับเมื่อกี้แต่ว่ามันได้มันได้
อืม
texture เพิ่มขึ้น
มันเป็นเอกลักษณ์ของชักโรล
อืม
ตอนแรกคิดว่าส่วนนี้จะเหนียว มันจะแข็งหรือเหนียวกว่านี้นะไม่เลย
อืม ไม่เลยนุ่ม
นุ่มจัดเลย
เลยแต่ส่วนชักโลมันจะแบบยังมีเอ็นนิดๆอ่ะ
โอ้โห อ่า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  เขาทำผักน่ากินเนาะ
แค่ดูก็เพลินละ
อืม แล้วคือผักมันถูกย่างด้วยอ่ะ
ด้วยน้ำมันเนื้อ
เออ แต่พอเห็นเขาทำแบบนี้ค่อยๆทำอ่ะ มันรู้สึกเพิ่ม appetite อ่ะ
อืม
เพิ่มความรู้สึกอยากอาหาร ชอบมีคนบอกเรานะ ในคอมเมนต์อ่ะ กินร้านอันไหนก็ดูอร่อยไปหมดเลย เวอร์ป่ะเนี่ย อะไรเงี้ย ก็เราเลือกร้านที่เราอยากกิน
เลือกมาแล้วไงเราเลือกมาแล้ว
ถ้าไม่อยากกินก็ไม่ได้ไปไง แล้วก็ที่เนี่ยถึงจะเป็น chef's table นะฮะ แต่คือเราไม่ได้จำเป็นจะต้องจองมาก่อนขนาดนั้นคือจริงๆจองมาก็ดี
อืม
มันจะได้ reserve seat reserve ที่จอดรถ แต่ว่าอันเนี้ยเป็น walk in ได้
อืม
สมมุติว่าแบบขับรถมาตอนเที่ยงอยากจะกิน chef's table ก็มาเลย อยู่แถวเอกมัยพอดี
เอกมัยด้วย
นี่ ชุดผักสุกี้ยากี้ มีทั้งผักกาดขาว มีทั้งเส้นบุก แครอท แล้วก็ตั้งโอนะฮะ
เส้นดีกว่า
แต่บางคนเห็นแล้วอาจจะไม่ชินนะ เพราะมันคือแบบเอาผักย่างมาจิ้มไข่ดิบอะ
อืม
แต่มันได้ พี่บอมเป็นไหมเวลาไปกินสุกี้อย่างเงี้ย แล้วผักเวลามันโดนในซอสสีดำๆมันจะรู้สึกเค็มเกินเพราะมันดูดน้ำเข้าไปเยอะ
เค็ม
แต่พอจิ้มไข่ปุ๊บมัน cancel กัน
ใช่ประเด็นคือไข่มันหอมมากอะ
อืม
แล้วจำนวนคอร์สที่กินเราไม่ได้เยอะมากถ้าจำนวนคอร์สที่กินเราเยอะอะมันจะเลี่ยน
อืม
แต่ข้าวหอมอย่างเงี้ย
ไม่หรอกปกติพี่บอมกินกับวัตถุดิบที่มันดีมาก แล้วมันไม่ค่อยได้โฟกัสข้าว
อืม
ชึง ribeye
ดูดีมาก
อืม ควันแบบ อลังการมาก จัดแสงอลังการมาก คือร้านเขาเข้าใจแบบว่าจัดแสงให้เราถ่ายรูปนะ เนี่ยดูดิตรงเนี้ยมืดตื้อเลยดูดิมืดตื้อเลย แต่นี่นี่โห ชึบึมไงโดดเด่น contrast contrast เยอะจัด
เป็นที่ คำเดียวไม่หมดนะต้องแบ่งนะ
ไม่หมด คือชิ้นเดียวคือเต็มกระทะเลยอะ
แต่จริง เต็มเต็มเต็มกระทะ
ดี ribeye ก็คือ ribeye
flavorful มากอะ
อืม เข้าใจง่าย
อืม
นุ่ม อร่อย
เป็น part ที่อร่อยมากกันนะ มีทั้งส่วนที่ได้เคี้ยวกับส่วนที่
เออ ใช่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 ในชิ้นเดียวกัน
นุ่ม อืม
แล้วก็มีไขมัน
อืม
แต่เอาจริงร้านนี้ไม่มีเนื้อเหนียว
ไม่มี
เนื้อนุ่มล้วน ซึ่งถ้าคนที่ไม่ได้กินเนื้อนะครับ ก็มีเซตหมูให้สั่งเป็น Iberico pork จากสเปน
อืม มันกำลังดีมากเลยนะแบบ
อืม
ปริมาณเนื้อตอนแรกคิดว่ามันจะน้อยนะ
ใช่แล้ว แล้วเขาคำนวณไข่มาแบบว่า <laughs> พอดีพอดีเป๊ะเลย
ก็ทำมาดีมากเลย เออ
คือไม่ต้องขอไข่เพิ่มฟองที่สอง
ใช่
แล้วก็พอมาถึงขั้นตอนต่อไปตอนนี้เขาก็จะทำเป็นข้าวหน้าไข่ข้นนะ เขาจะเอาเนื้อส่วนที่ที่เหลืออยู่เนี่ยเอาไปผัดในกระทะ ก็จะปรุงรสเป็นข้าวไข่ข้นต่อไป
แต่ไข่เขานี่จริงๆนะ
ไข่เขาดี
ไข่เขาดีมากจริง
ก็นี่ข้าวเขาดี ไข่เขาดี เนื้อเขาดี มันก็สมควรแล้วที่จะเป็นข้าวไข่ข้น ข้าวไข่ข้นเนื้อ Omi วากิว ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเนื้อที่เราจะได้กินในคอร์สมันอาจจะไม่ใช่ Omi ก็ได้นะ ทุกคนมันอาจจะเปลี่ยนไปตามแต่ฤดูกาลเทศกาล
แล้วแต่ อาจจะเป็นคาโกชิมะอาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ว่าเขาเอาอะไรเข้ามา
ต้นทุน ใช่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  นี่เขาเอาเนื้อไปผัดกับไข่ แล้วก็เอามาราดบนข้าวโรยต้นหอมใส่ซันโชนิดหน่อย
อืม
ซานโชมันมีความ citrus นิดๆป่ะ
อืม
รู้สึกว่า
spice ดิ
อืม ใช่ spicy แล้วก็เหมือนมันมี
อืม
citrusy นิดนึงอยู่เหมือนอาจจะเกิดจากแบบมันใช้อะไรสักอย่าง
อืม
อิ่ม
อิ่ม อร่อย
ต่อไปจะเป็นเมนูสุดท้ายฮะ พี่เชฟเขาเอาเนื้อนะฮะ ไปซึเกะกับโชยุ แล้วก็เอาไปย่างถ่าน เนื้อที่ไปย่างถ่านเสร็จแล้วนั้น มาจุ่มในซุปดาชิอีกทีนึง เพื่อเป็นการเคลียร์ palate
อ๋อควันเยอะๆที่มาคือสิ่งนี้แหละ
เออ อาหารเวลามันไปลมควันอ่ะ มันหอม
อืม
เวลาเราลมควันเราก็ต้องหอมดิ
<laughs> เลย
เราจะเหม็นได้ไงพี่บอมนะเขาเอาน้ำซุปดาชิใส่ลงไปอีกทีนึง
เลย
เพื่อทำให้มันกลายเป็นเหมือนกับซุปเนื้อ ขอบคุณครับ อูน่ากินมากเลย เนื้อย่างถ่าน เสิร์ฟพร้อมดาชิ แล้วก็ปอนสึไดกองโรยพริกด้วย เป็นไง ถูกต้อง
อืม
ตามระเบียบ
อืม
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 พอมันมี smoke นะมันก็ดี
อืม
อะไรอะไรมันก็ดี
ไม่แล้วมัน มันสึกเกตด้วยไง
อืมสังเกตว่ามันจุ่มซีอิ๊วมาก่อนด้วย
มัน อืมเนื้อสองสองสามคำแรกที่เรากินเนี่ยรสชาติมันจะไม่ค่อยเข้าขนาดนั้นไม่ค่อยเข้าเนื้อขนาดนั้น
อืม แต่อันนี้มันจะมีความ smoke จัดนิดนึง
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสายที่ชอบเนี้ย น่าจะชอบแหละซีอิ๊วที่เขาเอาไปหมักอ่ะเขาปรุงดี
อืม
แล้วพอเอาไปจุ่มซึเกะมาก่อนแล้วมาย่างแล้วมันเออโคตรได้โคตรได้
ได้เลย ได้เลย
คือเอาจริงๆ จะไม่ต้องย่างถ่านยังได้เลย
ยากเลย
ส่วนของหวานของเราวันนี้ ไอศครีมยูสุเชอร์เบตใส่ราดน้ำผึ้งแล้วก็ใส่ honeycomb มาด้านบนข้างล่างเป็นวุ้นนะฮะ อืม
ผมชอบไอ้บุญนี่มากเลยอ่ะ
เออบูมก็ชอบมากเลย คือมันใส่อะไรก็อร่อยขี้โกงโคตร เฮ้ย วุ้นมันก็เป็นวุ้นยูสุพี่บอมใช่ไหม
อืม
วันนี้เราไม่มีอะไรต้องสรุปเลย เพราะเราไม่มีไม่มีอะไรต้องเลือกเลย
ทำไมต้องเลือก
มันมีแค่เลือกหมูกับเนื้อ
อืม
คุณก็แค่เลือกอันที่คุณชอบ
ประสบการณ์โดยรวมแล้วกัน
เออประสบการณ์โดยรวมดีนะ บางคนอาจจะรู้สึกว่า อุ้ยกินเนื้อสามชิ้นมันจะอิ่มหรือเปล่า อิ่มอิ่มแน่นอน แอบรู้สึกว่ารสชาติอ่ะ มันจะมีความมิติเดียวไปนิดนึง
ทุกอย่างมันจิ้มไข่อะ
เออ เออ ใช่ ทุกอย่างมันจิ้มไข่
แล้วก็เป็นซอสเดียวกันจิ้มไข่
ใช่ใช่ใช่
แต่เวลากินสุกี้มันก็แบบนี้แหละ
อืม
อืม
แต่มันเป็นมื้อที่เขาพิถีพิถันก็จริง แต่ว่าอาหารนะมัน comfort มันทานง่าย มันไม่ได้เข้าใจยาก
ง่าย
ก็เลยรู้สึกว่าใครที่เป็นสายสุกี้ยากี้ชอบทานเนื้อชอบทานหมูอะไรแบบเนี้ย อยากได้ประสบการณ์ใหม่ในการกินสุกี้ก็ลองมาชิมที่นี่ได้ Hitori Sukiyaki นะครับ
ใช่
เอกมัย สิบสอง ฝากร้านไว้เท่านี้ จบแล้ว เป็น quick meal
หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาที
ใช่
หนึ่งชั่วโมงอ่ะหนึ่งชั่วโมงประมาณ
ดังนั้นคุณไม่มีข้ออ้างว่ามากินตอนเที่ยงไม่ได้แล้ว มันใช้เวลาแป๊บเดียว แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในกินข้าวกับบูม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย